สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media เสนอ
เมามันบันเทิงอุ้ยอุ้ยเมามันบันเทิงวันนี้ตาร้อนเป็นไฟแน่ๆเจ้าค่ะก็วันนี้เจได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวอย่างหนุ่มปีเตอร์และสาวพลอยแต่เอ๊ะเป็นหนุ่มนักบิดจะเข้างานทั้งทีธรรมดาได้ที่ไหนต้องมาแบบนี้แหละค่ะบรึนบรึนบรึนโอ้ยหล่อทุกคันเลยค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคันไหนล่ะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋ออยู่คันนี้นี่เองออกมาแล้วล่ะเจ้าค่ะโอ้ยโอ้ยน่าอิจฉาจริงๆลงมาก็โชว์ความหวานหอมโชว์ซะดีไหมเนี่ย ชวับ วับเขาให้ หอมโชว์แบบนี้เออเออพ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 อก่อน ฟอด โอ้ ใส่คอเลยไปใส่คอเลย ก็ก็ก็ขอฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานกันสักหน่อยเถอะค่ะเออเออฟอด
พี่รู้สึกความพิเศษของพลอยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แล้วก็มันบวกมันคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันที่ผ่านไปพี่รักพลอยมากขึ้น และพี่จะรักพลอยมากขึ้นทุกวัน
น้ำตาคอเบ้าเลยค่ะซึ้งกินใจเหลือเกินสาวพลอยก็เลยจัดเพลงเด็ดๆให้กับสามีซะหน่อย
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
เดี๋ยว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 ฉันเป็นชายหมายหมายความว่าไง
เอาไม่รู้เหรอที่ผ่านมา ถ้าผมไม่บอกมันไม่ได้มองเลยเนี่ย
อ้าวปีเตอร์ โดนซะแล้วแหมเจ้าสาวอารมณ์ดีน่ารักขนาดนี้โอ้ยคงหนีไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะปีเตอร์ค่ะเอาเป็นว่าพักเมากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาต่อในเมามันบันเทิง
บ้านอุ่นใจคืนชีวิตใหม่ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนถึงวันนี้ผู้ผ่านการบำบัดรักษาได้สมัครใจเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทเพื่อชำระล้างจิตใจพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อประสบนิกรชาวไทยตลอดมา
นิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสารบริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
โอ้ย เมามันบันเทิงวันนี้อยู่ในงานมงคลสมรสหนุ่มปีเตอร์และสาวพลอยเป็นงานแต่งที่น่ารักที่สุดที่สุดก็แหมแหมเจ้าสาวน่ารักอารมณ์ดีแถมรอยยิ้มทั้งคู่ดีโอ้ยดูแล้วก็เนื้อคู่กันชัดๆใครที่ไปงานในวันนี้ก็คงพอจะทราบแล้วว่าเจ้าบ่าวเขาหวานขนาดไหนนี่มันเป็นฉากโอ้ย โอ้ยดูแล้วก็เข้าเรือนหอไปเลยเถอะค่ะ โอ้ยหวานซึ้งกินใจขนาดนี้เจ้าสาวเขาก็เลยจัดเพลงให้กับเจ้าบ่าวน่ารักแบบนี้เจ๊เมาก็ต้องขอลาไปก่อนกับเพลงเพราะๆแบบนี้ไปแหละสวัสดีจ้า
Baby, I so you can hardly breathe.
อุดมการณ์กองทุนแม่ของแผ่นดิน คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยรวมพลังของชุมชน เข้าแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยจิตใจที่พึ่งตนเอง และฟื้นฟูทุนทางสังคมของหมู่บ้าน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ตามสภาพของมิติทางสังคม วัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ ให้ยึดโยงกับความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน พลังเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้กองทุนแม่ของแผ่นดิน เพิ่มพูนขึ้นด้วยความศรัทธาและปัญญาของชุมชน จนหล่อหลอมแนวความคิดอุดมการณ์ร่วมของชุมชนเป็นหนึ่งเดียวกัน และพัฒนาไปสู่การแก้ไขปัญหาพื้นฐาน ตามยุทธศาสตร์พระราชทาน เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งถือเป็นกรอบการแก้ไขปัญหาที่ครอบคลุมทุกด้านของสังคม